ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับ วันนี้เรามีอะไรที่น่าตื่นเต้นมาให้ชมกัน นั่นก็คือ Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2025 ใหม่ล่าสุดมอเตอร์ไซค์สไตล์สปอร์ต underbone ที่กำลังเป็นกระแสในเอเชีย และในวิดีโอนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดทั้งหมดทั้งดีไซน์สมรรถนะฟีเจอร์ต่างๆ และเหตุผลว่าทำไมรุ่นนี้ถึงยังคงครองใจสายขี่อยู่เสมอ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย Yamaha ได้ปรับดีไซน์ของ Exciter 155 ให้ดูเฉียบคมและดุดันมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าที่มีการออกแบบไฟหน้า LED ใหม่ให้ความสว่างมากขึ้น และดูล้ำสมัย เหมาะกับการขี่ตอนกลางคืนและโดดเด่นในทุกสถานการณ์ แฟริงด้านข้างและบอดี้เวิร์กโดยรวมถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น เส้นสายชัดเจนสวยงามและเสริมประสิทธิภาพการขับขี่ให้ดีขึ้นด้วย สายสปอร์ตต้องถูกใจแน่นอน แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกหรูหราขึ้น เหมาะกับผู้ขี่ที่มีรสนิยม ด้านเครื่องยนต์ Yamaha ยังคงใช้เครื่อง 155 ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบสูบเดียว SOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำมาพร้อมเทคโนโลยี VVA หรือ Variable Valve Actuation ซึ่งช่วยให้การส่งกำลังลื่นไหลทั้งรอบต่ำและรอบสูง ทำงานคู่กับเกียร์ 6 สปีดและ Clutch Assist and Slipper ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและลดอาการล้าจากการขี่ไกล แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 17.7 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที และแรงบิด 14.4 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบ มันเร่งได้ดีตอบสนองไวขี่ในเมืองก็สนุกขี่ทางไกลก็สบายเรื่องความประหยัดน้ำมันก็ไม่ธรรมดา เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 40-45 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการขับขี่ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องเกียร์ระดับน้ำมันและอัตราสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์ดูง่ายแม้ในเวลากลางวัน ระบบกันสะเทือนใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบโมโนโช้คให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคง ไม่ว่าขี่ในเมืองหรือทางต่างจังหวัดก็รู้สึกได้ถึงความแน่นหนึบ ระบบเบรกปรับปรุงใหม่เช่นการจานเบรกหน้าใหญ่ขึ้นพร้อมเบรกหลังแบบดิสให้การหยุดที่มั่นใจแม้ไม่มี ABS แต่ก็ให้ฟีลลิ่งการเบรกที่มั่นคง ล้อขนาด 17 นิ้วมาพร้อมยางแบบไม่มียางใน tubeless ให้การยึดเกาะที่ดีการเข้าโค้งมั่นใจและยางหลังยังคงมีความกว้างที่เหมาะสม เพิ่มความมั่นคงเมื่อขี่ด้วยความเร็ว ถ้านั่งขี่ยังคงเป็นแบบสปอร์ตเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับเมื่อใช้ขี่ระยะไกลก็ยังสบายเบาะนั่งแน่นแต่นุ่มกำลังดีตำแหน่งวางเท้าปรับใหม่เล็กน้อยให้ขี่สนุกยิ่งขึ้น ด้านฟีเจอร์อื่นๆ ก็มีมาให้ครบเช่นปุ่มสตาร์ทแบบ One Push สวิตช์ตัดเครื่องยนต์ และช่องเก็บของใต้เบาะขนาดเล็กสำหรับของใช้ประจำวัน แม้จะไม่ใหญ่มากแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วใครคือกลุ่มเป้าหมายของ Exciter 155 รุ่นนี้ ถ้าคุณเป็นสายขี่ในเมืองที่อยากได้มอเตอร์ไซค์แรงๆขี่สนุกหรือเป็นวัยรุ่นที่อยากเริ่มจากรถมีคลาสแต่ยังไม่อยากขยับไปบิ๊กไบค์รุ่นนี้คือคำตอบทั้งแรงทั้งเท่และราคาเข้าถึงง่าย และนี่ก็คือรีวิวแบบจัดเต็มของ Yamaha Exciter 155 ปี 2025 ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์บอกเราด้านล่างด้วยนะครับ ว่าคุณคิดยังไงกับรุ่นนี้มันใช่ที่สุดของสายสปอร์ต underbone ปีนี้หรือเปล่า เราอยากฟังความคิดเห็นจากคุณครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ